ลุย ออกแล้วเหรอเฮ้ย ว้า
ตัว
สวัสดีครับวันนี้เรามาลองของจริงนะครับบล็อกพันสองร้อยนิวตันเมตรนะเดี๋ยวให้ทีมงานนะจัดการเนี่ยครับวันนี้เราจะ ลองขันล้อรถไถออกจอดนิ่งๆมาไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วนะ น่าจะพอสมควร อ่าตัวนี้มันจะมีหกระดับเลยนะครับเดี๋ยวจะปรับจากตรงนี้อันนี้เราเริ่มจาก ระดับหนึ่งเอากำอันนี้เบาอันนี้หนึ่งนะ อ่าสอง อ่าสาม อืม สี่ฟังเสียงมอเตอร์นะ ห้า อ่าทีนี้ถ้าขันออกขันออกจะ หมุนด้วยความเร็วเต็มที่ของมันคือพันสองร้อยนิวตันนะครับแล้วก็หยุดอ่ะ อ่ะโหสั่นเชียวโอ้โหอ่ะเดี๋ยวลุยเลยเราจะหมุนออกอย่างเดียวนะครับพันสองร้อยนิวตันเมตรลุย ลุย ออกแล้วเหรอเฮ้ย ว้า
ตัว
น็อตยังไม่เคยไขเลยครับเพราะว่าอันเนี้ยจอดอย่างนี้มานานโอ้โห แม่มันจะนิ่มอะไรขนาดนี้ออกหมด
ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะขันเข้านะครับคราวนี้มันหกระดับเนาะมันก็จะระดับละสองร้อยนะครับระดับละสองร้อยนะก็เราจะขันเข้าด้วยไว้ที่สักสี่ร้อยแล้วกันนะสี่ร้อยมา ขันเข้าคืนสี่ร้อย อ้าว
มันจะหมุนตามพี่ ต้องจับข้างในไว้ด้วย
โอเคพอพอพอเดี๋ยวน็อตขาด
จับข้างในไว้
โอเคพอโอเค